รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีพีไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายก พระบรมชนกชลพัฒน์บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ และเรายังพูดคุยกับหัวหน้าพิพิธภัณฑ์กันอยู่นะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของการสร้างเขื่อน เดี๋ยวตามมาดูกันต่อเลยค่ะ
ครับในห้องถัดมานะครับก็จะเป็นห้องเรื่องของไทม์ไลน์การสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับโดยเริ่มสตาร์ทโครงการนะครับตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 นะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกับสมเด็จพระเทพนะครับท่านได้ลงเสด็จมาเลือกพื้นที่ที่จะมีการสร้างคือตัวฝายท่าด่านนะครับที่เราพูดกันถึงในห้องแรกนะครับต่อมานะครับ 7 ธันวาคม 2522 ช่วงนี้ฝายท่าด่านสร้างเสร็จแล้วนะครับท่านก็ได้ลงมาดูระบบการใช้งานของฝายว่าเป็นไปได้ตามที่ท่านคาดหวังหรือไม่นะครับต่อมานะครับใน 4 ธันวาคม 2536 ตรงนี้นะครับท่านก็ได้ให้พระราชดำรัสเรื่องของโครงการการสร้างเขื่อนขึ้นมาเนื่องจากว่า ท่านมองเห็นแล้วว่าฝายท่าด่านไม่สามารถยับยั้งเรื่องของปัญหาสภาพแวดล้อมได้อย่างเด็ดขาดนะครับท่านก็เลยได้ให้พระราชดำรัสเรื่องของโครงการสร้างเขื่อนขึ้นมานะครับพร้อมกับทางโครงการของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยเช่นกันที่ลพบุรีครับ
อืม อ๋อ
เรียกว่า2โครงการนี้จะเป็นโครงการพี่น้องกันใช่ครับ
ก็คือเดินไปพร้อมๆกัน อ๋อ
และคราวนี้นะครับหลังจากท่านมีพระราชดำรัสแล้วทางส่วนราชการนะครับก็จะมีทั้งส่วนของกรมศิลปากรแล้วก็กรมชลประทานนะครับต้องทำงานขนานกันไปครับผม
อืม ร่วมกันเนาะอืม
ทางส่วนของทางกรมศิลปากรนะครับนำโดยทางสำนักโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ 4 ปราจีนบุรีในขณะนั้นนะครับแต่ปัจจุบันจะเป็นสำนักศิลปากรที่ 5 และปราจีนบุรีเขาก็ได้เข้ามาทำการศึกษาแล้วก็ขุดค้นทางโบราณคดีนะครับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนขุนด่านนะครับเนื่องจากว่านครนายกเนี่ยก็มีหลักฐานว่ามีมนุษย์โบราณอยู่มาตั้งแต่ประมาณ
อืม
3,000 ปีแล้ว
อื
ทำให้พื้นที่ที่อยู่หลังเขื่อนนะครับที่จะได้รับน้ำเนี่ยต้องถูกศึกษาก่อนเนื่องจากหลังจากที่เขื่อนเปิดใช้งานแล้วมันก็จะถูกน้ำท่วมไปตลอดกาลเราก็จะไม่สามารถสืบค้นข้อมูลทางโบราณคดีจากพื้นที่หลังเขื่อนได้อีกเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เขื่อนจะถูกสร้างนะครับทางกรมศิลปากรนะครับก็ต้องทำงานด้านโบราณคดีนะครับซึ่งจะมีชื่อเรียกการทำงานนี้ว่าโบราณคดีกู้ภัยครับ
ม ค่ะ อืม อ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่
ืม
จะถูกน้ำท่วมของทางเขื่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนการสร้างเขื่อนทุกๆที่นะครับจะต้องมีการปฏิบัติงานเช่นนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อื
และในทางของกรมชลประทานนะครับเขาก็จะออกแบบเรื่องของเขื่อนแล้วก็อาคารส่งน้ำต่างๆนะครับ
ค่ะ
ควบคู่กันในช่วงที่ก่อนจะมีการสร้างนะครับ
อืม
จนมาถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2544 ครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์การสร้างเขื่อนนะครับนับได้ว่าเป็นการเสด็จครั้งสุดท้ายของท่านที่มายังจังหวัดนครนายกครับแล้วก็หลังจากปี 2544 นะครับเขื่อนก็จะถูกสร้างมาเรื่อยๆจนแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมปี 2547 นะครับและก็จะได้รับพระราชทานชื่อขุนด่านปราการชลครับวันที่ 5 มิถุนายน 2549 ก่อนหน้าที่จะได้รับพระราชทานชื่อนี้นะครับเขื่อนนี้ก็จะถูกเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่านมาโดยตลอดเนื่องจากเป็นเขื่อนที่ถูกกั้นคลองท่าด่านนะครับซึ่งขุนด่านปราการชลนะครับก็จะมีความหมายว่า
อืม อืม
ตรงส่วนของขุนด่านนะครับจะถือว่าเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองของทางนครนายกนะครับในยุคื
อืม อ ม
สมัยอยุธยานะครับเนื่องจากว่าเป็นหัวเมืองชั้นเอกซึ่งเป็นหน้าด่านที่กั้นประตูทางตะวันออกก่อนเข้าไปยังกรุงศรีอยุธยานะครับทางในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับท่านก็ได้ทำพิธีเปิดตัวเขื่อนขุนด่านพร้อมกับเขื่อน ทั่วไปอีกรวมแล้ว 5 แห่งนะครับที่ท่าเรือวาสุกรีในกรุงเทพนะครับซึ่งครั้งนั้นท่านไม่ได้เสด็จมา
อืม ค่ะ
ที่ทางนครนายกแต่ว่าท่านก็จะได้มีการไลฟ์สัญญาณนะครับร่วมกับทางผู้ว่าราชการของส่วนต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนขุนด่านเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับให้มีพิธีเปิดในพื้นที่จริงไปด้วยกันนะครับตรงส่วนนี้
อืม
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
ครับในส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของโบราณคดีประวัติศาสตร์ทาง นครนายกนะครับเราก็จะมีพูดถึงเรื่องของตำนานสำคัญของจังหวัดก่อนนะครับก็จะมีตั้งแต่ตำนานของเจ้าพ่อขุนด่านซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดนะครับรวมถึงตำนานเขานางบวชและตำนานเมืองดงละครนะครับตรงนี้ผมอยากจะให้สโคปที่ตำนานเจ้าพ่อขุนด่านก่อนเนื่องจากเป็นตำนานเรื่องวีรชนของคนในจังหวัดนะครับที่เราพูดกันเมื่อกี้เรื่องของเจ้าทางขุนด่านนะครับก็คือเจ้าเมืองในสมัยอยุธยานะครับในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรนะครับทาง
ค่ะ อืม อืม
อยุธยานะครับช่วงที่ติดพันศึกกับพม่าและต้องปกป้องเมืองอยู่ทางอยุธยานะครับทางเขมรก็เห็นเป็นโอกาสดีนะครับที่จะมาปล้นสะดมและกวาดต้อนผู้คนกลับไปนะครับทางเขมรก็เลยนำทัพกว่า
อืม
10,000 นายนะครับบุกตีเมืองปราจีนบุรีสำเร็จนะครับหลังจากนั้นก็จะยกทัพมาที่เมืองนครนายกต่อื
อ ม
ซึ่งขณะนั้นนะครับทางขุนพิทักษ์ไพวันนะครับหรือขุนหารนะครับซึ่งท่านเป็น เจ้าเมืองนะครับเพิ่งได้รับตำแหน่งต่อจากคุณพ่อของท่านที่เพิ่งถึงแก่กรรมไปนะครับก็ได้ส่งม้าเร็วนะครับแจ้งข่าวไปยังอยุธยาเรื่องของการบุกของเจ้าเมืองเขมรนะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้นำทัพร่วมกับชาวบ้านนะครับบุกเข้าไปป้องกันเมืองนะครับในส่วนของการรบนะครับก็จะเป็นแนวการรบแบบกองโจรเนื่องจากว่าทางกำลังพลของท่านก็จะน้อยกว่าทางเขมรนะครับท่านก็เลยใช้วิธีค่อยๆซุ่มโจมตีตามยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบนะครับเรื่อยๆจนทางเขมรก็บอบช้ำไปพอสมควรครับยื้อเวลากันจนกว่าทางกองกำลังเสริมจากอยุธยานะครับก็ยกมาสมทบจนในที่สุดเขมรก็ต้องแตกพ่ายกลับไปครับตรงส่วนนี้
อื
และหลังจากที่ท่านเสียชีวิตนะครับก็มีการสร้างศาลประดิษฐานพระอัฐิของท่านนะครับอยู่ที่หุบเขาชะโงกนะครับก็คือพื้นที่ของโรงเรียนนายร้อยจปรปัจจุบันครับ
ม อืม อืม
ครับนอกจากนี้นะครับแหล่งโบราณคดีสำคัญของจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ทางกรมศิลปากรสำรวจแล้วนะครับก็จะมีกว่า
ค่ะ
84 แห่งนะครับซึ่งจะมีแหล่งสำคัญที่น่าสนใจนะครับอย่างแหล่งโบราณคดีบ้านดงละครนะครับซึ่งก็คือเมืองโบราณในสมัยทวารวดีของจังหวัดเลยนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังคงความเป็นเมืองโบราณของสมัยทวารวดีคือมีการยังค้นพบของคูน้ำคันดินเดิมนะครับเป็นรูปกึ่งๆไข่นะครับผมแล้วก็ภายในก็จะมีการค้นพบโบราณสถานด้วยนะครับที่มีการขุดค้นแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับทางพุทธศาสนาในยุคโบราณนะครับซึ่งจะมีหลักฐานที่ค้นพบนะครับอยู่ที่ตู้จัดแสดงโบราณวัตถุนี้นะครับซึ่งจะเป็นของที่ปะปนกันไปตั้งแต่ของสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับจนมาถึงสมัยของเมืองโบราณดงละครนะครับก็จะมีตั้งแต่ของที่เป็นโบราณวัตถุเครื่องมือหินนะครับรวมถึงภาชนะเศษภาชนะดินเผานะครับเครื่องมือสำริดรวมถึงแวดินเผาครับซึ่งแวเนี่ยบางท่านก็อาจจะสงสัยว่ามันถูกใช้ทำอะไร
อืม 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 อันนี้ อืม
ตรงส่วนแวนะครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ ปั่นตัวเส้นใยพืชนะครับให้กลายเป็นด้ายเพื่อถักทอผ้าห่มผ้าเสื้อผ้าของคนยุคโบราณนะครับผม
อืม ในยุคโบราณ
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่มาห้องนี้เราก็จะได้รับความรู้อะเยอะขึ้นจากที่เราอะแค่เคยไปเที่ยวเฉยใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าบางคนมาวัดนั้นวัดนี้แต่จริงๆแล้วตรงนี้เราก็จะได้รู้เพิ่มเติมว่าอ๋อเป็นวัดที่สร้างอยู่ในสมัยใด
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็แหล่งเรียนรู้โบราณคดีต่างๆเนี่ยในห้องนี้ก็ เจ๋งเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ถัดมาตรงนี้เป็น
เรื่องของวิศวกรรมการสร้างเขื่อนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีข้อมูลเป็นวิดิทัศน์นะครับว่าเขื่อนที่ทาง
เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ โอ้ อืม
กรมชลประทานนะครับออกแบบมาทำงานอย่างไรบ้างถูกสร้างมาอย่างไรและระบบการจัดการของเขาดำเนินการอย่างไรบ้างครับจะอยู่ที่วิดิทัศน์ความยาว3นาที57วินาทีตรงนี้ครับและไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งของห้องนี้นะครับซึ่งก็คือ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ
โมเดลขนาด6เมตรนะครับซึ่งถูกถอดแบบจำลองมาจากภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี 63 ครับลองสังเกตดูครับว่าอาคารพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนเอ่ย
อ๋อ นี่ไงคะ
เรามีจุดเช็คอินให้อยู่นะครับ
เรามีจุดเช็คอินอยู่นี่
ครับผม
เพราะว่าตอนแรกเข้ามาก็คือเห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่
ใช่ครับเพราะว่าเราจะอยู่ข้างๆเขื่อนเลยครับพิพิธภัณฑ์เรา
อ๋อ
จากโมเดลนี้นะครับก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับโมเดลที่ทุกท่านเห็นตอนก่อนออกจากห้องที่1นะครับโมเดลก่อนออกจากห้องที่1นี่คือสมัยที่เพิ่งสร้างเขื่อนเสร็จใหม่ๆนะครับกับตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างปัจจุบันแล้วจะเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับเข้ามาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับก็จะมีเรื่องของรีสอร์ทของทางเอกชนมากมายนะครับในพื้นที่ใช่ครับ
อืม อืมอืม ค่ะ มาเยอะเลยอืมอืม
เรียกได้ว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมอาจจะถดถอยลงแต่เรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับเฟื่องฟูขึ้นมามากใช่ครับ
เฟื่องฟูใช่ ค่ะนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งห้องจริงๆแล้วน้องๆคนไหนที่แบบว่าชื่นชอบเรื่องของวิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาศึกษาเรียนรู้ก็ได้เนาะจะได้เอาไปแบบว่า
ใช่ครับ
ต่อยอดกับวิชาที่เราเรียนอะไรแบบเนี้ยจะได้รู้ว่าโอ้การสร้างเขื่อนเขามีระบบการทำงานเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ค่ะตอนนี้เราจะไปต่ออีกห้องนึงแล้วนะคะ
จะได้รู้ ใช่ครับ ครับในส่วนของอาคารจัดแสดงที่3ครับจะชื่อว่าพระบารมีปกเกล้าชาวนครนายกนะครับซึ่งในส่วนของและส่วนแรกนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการเสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดนครนายกทั้ง 12 ครั้งของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งเรื่องของการเสด็จเยี่ยมเยียนความเป็นอยู่ของราษฎรนะครับกับช่วงที่ท่านเสด็จมาเพื่อประกอบพระราชกรณียกิจในโครงการพระราชดำริต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ปี 2498 นะครับซึ่งถ้าเป็นชาวจังหวัดนครนายกนะครับเราก็จะเห็นภาพนี้บ่อยๆนะครับเป็นภาพที่ท่านยืนอยู่กับพระพันปีหลวงในพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดหลังเก่าครับตรงนี้เรียกได้ว่าถ้าเป็นชาวจังหวัดนครนายกที่แท้จริงนะครับจะมีภาพนี้แขวนกันอยู่เกือบทุกบ้านครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ท่านเสด็จเยือนมารวมถึงเรียกว่าชาวจังหวัดนครนายกเนี่ยเรียกว่าโชคดีนะครับเพราะว่าการเสด็จของในหลวงรัชกาลที่
อ๋อ อืม อืม อืม
9 ครั้งนั้นนะครับจะเป็นเรื่องของการเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วประเทศไทยแต่ว่าจะมีการคัดเลือกครับจังหวัดในแต่ละภาคที่ท่านจะเสด็จไปเยือนนะครับ
อืม
จะมีตั้งแต่ภาคละประมาณ 4-5 จังหวัดครับตรงส่วนของนครนายกก็เป็นตัวแทนของภาคกลางนะครับที่ท่านเสด็จมาเยือนเป็นจังหวัดสุดท้ายในวันที่ 18 ตุลาคมครับตรงนี้
อื มนี่ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่ชาวจังหวัดนครนายกต้องมีใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นภาพจำของชาวจังหวัดเลยครับเรียกว่าเป็นการได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดนะครับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับจะถัดมานะครับก็จะมีที่ท่านเสด็จมาเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าของวัดบางกระโจมเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเรียนของโรงเรียนนวมราชานุสรณ์นะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นโครงการพระราชดำริแล้วครับเรื่องของการจัดการน้ำที่ท่านเข้ามาก็จะมีเรื่องของการสร้างฝายท่าด่านนะครับรวมถึงโครงการในการย้ายโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับจากกรุงเทพนะครับซึ่งมีการขยายตัวแออัดแล้วทำให้โรงเรียนเนี่ยเหมือนไม่สามารถขยายตัวไปไหนได้ต้องหาพื้นที่ในการสร้างใหม่นะครับซึ่งจังหวัดนครนายกเนี่ยก็ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่รองรับการย้ายมาของโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับทุกครั้งที่ท่านเสด็จมาในพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับท่านก็จะเลือกให้ตรงกับวันที่5สิงหาคมซึ่งตรงกับวันที่สร้างโรงเรียนนายร้อยจปรขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5 นั่นเองครับ
อืม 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 อื มเพราะที่ฉันก็เอ๊ะปีนี้ก็ครบ135ปีหรือเปล่านะเห็นมีคน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แฮป Happy Birthday ใช่ไหมเฟซเต็มเลยนะคะ
อ่าครับผม
ปีนี้ก็ถือว่าโอ้โหอยู่มานานมาก 135 ปีแล้ว
ครับผม
นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่
ใช่ครับ
12 ครั้งด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผมเรียกได้ว่าเป็นความน่าตื่นตาตื่นใจของชาวจังหวัดเลยครับที่จังหวัดเล็กๆอย่างนครนายกนะครับที่แบบว่าแม้จะอยู่ใกล้กรุงแต่ว่ามันเรื่องของความลำบากทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมอะไรที่เราผ่านๆมานะครับแต่ว่าท่านเนี่ยกลับให้ความใส่พระทัยและเสด็จเยือนเยี่ยมเยือนราษฎรนะครับมากกว่า12ครั้งเลย
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 อืมจนตอนนี้ก็กลายเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญ
ใช่ครับ
ของคนกรุงด้วยเลยก็ว่าได้นะคนกรุงนี่โอ้โหถ้าอยากเสพธรรมชาติต้องมาที่นี่เลยนะใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ครับผม ใช่ครับ เข้ากับ ครับเข้ากับคำขวัญประจำจังหวัดเลยครับเมื่อในฝันที่ใกล้กรุงครับน้ำตกสวยโดยธรรมชาติปราศจากมลพิษครับ
เออ โอ้โหเป๊ะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปต่ออีกใช่ไหมคะรู้สึกจะมีอีกโซนหนึ่งหรือเปล่าคะหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในอาคาร3เรายังมีอีก2โซนก่อนที่จะไปอาคาร4ครับ
อ๋อ โอ้โหงั้นตามเรามาเลยค่ะคุณผู้ชม
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาต่ออีกห้องหนึ่งห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ครับ ห้องส่วนนี้ชื่อว่าพระปรีชาสามารถในการจัดการน้ำนะครับก็จะเป็นการรวบรวมเรื่องของโครงการการจัดการน้ำที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านให้ไว้กับชาวจังหวัดนครนายกนะครับว่ากันว่าในส่วนของโครงการดำริต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับให้กับจังหวัดนครนายกไว้มีกว่า
ค่ะ
25 โครงการนะครับเป็นโครงการการจัดการน้ำไปรวมแล้วกว่า 16 โครงการนะครับเรียกได้ว่า
อืม
ท่านให้ความใส่พระทัยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดมานะครับจนมีคำกล่าวได้ว่าเมืองนี้นะครับเป็นเมืองน้ำพระราชทานที่ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และความผาสุกของชาวจังหวัดขึ้นมาเลยครับ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้นะครับโครงการที่เกิดเป็นรูปธรรมนะครับขึ้นมาก็คือ
ค่ะ
7 อ่างเก็บน้ำและ 1 เขื่อนครับซึ่งจะประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำคลองกลางอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์อ่างเก็บน้ำคลองสีเสียดอ่างเก็บน้ำวังม่วงอ่างเก็บน้ำวังบอนอ่างเก็บน้ำห้วยปลือและอ่างเก็บน้ำทรายทองครับส่วนเขื่อนก็คือเขื่อนที่อยู่ข้างๆเรานะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองซึ่งในส่วนของ
อืม
8 แหล่งเก็บน้ำนี้นะครับจะถูกเชื่อมโยงกันด้วยท่อส่งน้ำนะครับที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับทำให้ในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับไม่มีความแห้งแล้งในส่วนของบางปีนะครับอ่างเก็บน้ำนี้อาจจะถูกปริมาณระบายน้ำใช้มากนะครับก็จะมีการส่งน้ำจากส่วนอื่นๆนะครับเชื่อมเข้าไปเพื่อไม่ให้เกิดความแห้งแล้งอย่างที่เราประสบมาเมื่อก่อนนะครับผมแต่ในทุกๆวันนี้นะครับก็ถูกพัฒนามาเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งธรรมชาติที่น่าท่องเที่ยวจำนวนมากครับและทำให้ผู้คนในจังหวัดนะครับต่างมีรอยยิ้มเด็กๆเกิดขึ้นมาก็พร้อมพบกับความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดเลยครับ
อืมมาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกห้องหนึ่งกันนะคะ
ครับ ครับในส่วนของห้องจัดแสดงนี้นะครับก็จะว่ากันด้วยเรื่องของโครงการพระราชดำริทั้ง 25 โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านพระราชทานให้กับชาวจังหวัดนครนายกนะครับ
อืม
โดยส่วนของที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงกลางห้องนะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับที่จำลองโครงการพระราชดำรินะครับการแบ่งโซนพื้นที่นะครับออกเป็น4สีนะครับแทน4อำเภอของจังหวัดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสีชมพูนะครับแทนอำเภอองครักษ์ครับสีส้มอำเภอบ้านนาสีเหลืองอำเภอเมืองและสีเขียวอำเภอปากพลีครับจากที่ทุกท่านได้เห็นนะครับก็นอกจากตัวของป้ายนะครับที่เป็นป้ายชื่อโครงการพระราชดำริต่างๆที่ถูกระบุไว้นะครับว่าเป็นโครงการอะไรตามป้ายนะครับก็จะมีโมเดลนะครับที่เป็นตัวแทนของโครงการนั้นๆเกิดขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นที่ทางตอนเหนือที่ทุกท่านเห็นนะตรงพื้นที่สูงนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อที่สูง
ตรงใช่ครับตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นโครงการในเรื่องของการจัดการน้ำครับเนื่องจากเป็นพื้นที่แหล่งต้นน้ำก็จะเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำและโครงการเขื่อนนะครับส่วนทางด้านล่างพื้นที่ราบนะครับก็จะเป็นพวกโครงการพัฒนาพื้นที่และการส่งเสริมอาชีพนะครับในพื้นที่รับน้ำนะครับก็จะมีเรื่องของโครงการการเกษตรนะครับ
ค่ะ อืม อืม
มีไร่นาสวนผสมแปลงสาธิตการเกษตรและโครงการพัฒนา อาชีพในเรื่องของการประมงนะครับก็จะมีโครงการเรื่องศูนย์เพาะเลี้ยงปลานิลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับตรงนี้ และนอกจากตัวโมเดลนะครับตรงส่วนของผนังทั้งสองด้านของทุกท่านนะครับก็จะมีภาพวาดนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการพระราชดำรินะครับถูกถอดแบบจาก3มิติเข้าเป็น2มิติ2ฝ้าของท่านนั่นเองครับ
อืม
รวมถึงข้อมูลเฉพาะของทางโครงการแต่ละโครงการนะครับก็จะถูกแปะไว้ที่ผนังอยู่ด้านนั้นนะครับเพื่อระบุว่าโครงการแต่ละโครงการเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่บ้างครับ
อื มโครงการแน่น
ครับผมเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่
แน่นมากนะคะ
9 ท่านก็ได้ให้ความใส่พระทัยและก็พัฒนาความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดนะครับจนเรียกได้ว่าจากสภาพที่เคยเห็นมาในอดีตเนี่ยถูกพัฒนาจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมมาได้เลยครับเรียกได้ว่าทุกๆวันนี้เนี่ยชาวจังหวัดก็ปลื้มปิติในเรื่องของความใส่พระทัยของท่านและพัฒนาความอุดมสมบูรณ์มายังจังหวัดนี้ครับ
อืม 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 อืมนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เป็นอาคาร3หรือว่าโซน 3 เรายังมีอีก1อาคารซึ่งเป็นอาคารที่4ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปอาคาร4กันเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับอาคารที่4อะค่ะหรือว่าโซน4จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอะ
ครับ ครับจะเป็นอาคารที่ชื่อว่าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับจะว่าด้วยเรื่องของพระบรมพิธีศพของในหลวงรัชกาลที่9นะครับรวมถึงการมีส่วนร่วมของชาวจังหวัดนครนายกรวมไปถึงตรงส่วนของการจัดพิธีพระเมรุจำลองที่จังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับจัดขึ้นตรงส่วนนี้เราก็จะมีการสโคปภาพของกิจกรรมนะครับของชาวจังหวัดนครนายกนะครับได้มาจัดแสดงอยู่ในห้องนั้นรวมถึงวัตถุในพิธีนะครับที่ทางสำนักงานจังหวัดนะครับได้มอบมาให้เราจัดแสดงนะครับเรียกได้ว่าหากใครต้องการที่จะมารำลึกถึงท่านนะครับก็อยากจะเรียนเชิญเข้ามาซึมซับบรรยากาศและร่วมรำลึกถึงท่านนะครับที่ห้องส่วนของโซนที่4ในนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์ได้เลยครับ
นะคะก็เชิญชวนคุณผู้ชมมากันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่มีน้องๆตัวเล็กๆเลยนะคะลองให้เขาเริ่มมาศึกษาเรียนรู้ก็ได้ว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เกิดใน
เกิดไม่ทัน
ทันท่านก็
ครับ ครับผม
อย่างน้อยๆก็ได้มาเห็นเรื่องราวของท่านเนาะผ่านเรื่องเล่าที่ที่นี่ได้มีการจัดแสดงเอาไว้ให้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วสำหรับที่นี่อะค่ะที่นี่มีการเปิดบริการอะไรยังไงวันไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
ครับผมทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายกพระบรมชนกชลพัฒน์นะครับก็จะเปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับในเวลา
ค่ะ
9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับหยุดทำการวันจันทร์อังคารและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเนื่องจากตอนนี้เรายังมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอที่จะรองรับการเปิดในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับซึ่งในอนาคตถ้ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างมีเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมอาจจะมีการเปิดในส่วนของวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพราะว่าทางเนี้ยท่านผู้ว่าก็เคยคิดสโคปขึ้นมาว่าเอ๊ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ทำไมไม่เปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่คนจะมาเยอะๆนะครับก็เรียกได้ว่าทางผมก็อาจจะต้องเรียนไปทางผู้บริหารอีกทีหนึ่งว่าถ้าช่วยขยายโครงสร้างเราอาจจะเปิดในส่วนของวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้ในอนาคตครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการทดลองเปิดให้บริการครับก็ยังไม่มีเรื่องของค่าบริการครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาชมในช่วงนี้นะครับแม้ว่าภูมิทัศน์โดยรอบยังไม่ได้มีการปรับปรุงใดๆแต่ก็ข้างในนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการด้วยข้อมูลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกระลึกถึงของในหลวงรัชกาลที่
อืม ค่ะ เออ เออ ค่ะ ดี ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
9 นะครับที่จะชวนให้ทุกท่านร่วมกันเห็นถึงพระอัจฉริยภาพของท่านนะครับในการบริหารจัดการจังหวัดที่มีปัญหาสภาพแวดล้อมมากมายจนกลายเป็นปัญหาจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของคนกรุงได้เลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะถ้ามีโอกาสได้มาท่องเที่ยวกันที่นี่เสาร์อาทิตย์หรือว่าจะเช้าเย็นกลับนะคะแนะนำเลยค่ะว่าให้มาเรียนรู้ที่นี่ดีกว่า
ครับ
อย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าเราเคยไปถ่ายรูปสวยๆที่เขื่อนกันแล้วหรือว่าเที่ยวตามน้ำตกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหรือว่าแม้แต่การมานอนพักแรมตามริมน้ำต่างๆนะตามรีสอร์ทที่ได้มีการให้บริการคุณผู้ชมลองแวะเวียนเข้ามาที่นี่มาหาความรู้เพิ่มเติมกันอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าโอ้โหความอุดมสมบูรณ์ที่เรามาสูดอากาศมานอนพักผ่อนหย่อนใจแค่คืนหนึ่งสองคืน
ครับผม ครับ
เขามีความเป็นมายังไงถึงมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์รอให้พวกเราเนี่ยได้มาเสพกันอยู่นั่นเองนะคะที่นี่ก็
ครับผม
ยินดีที่จะให้บริการเลยนะคะสำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายกพระบรมชนกชลพัฒน์นั่นเองนะคะชื่อเพราะมากๆเลย
ครับผม ครับผม
นะคะคุณผู้ชมฝากกันด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราเองก็ต้องขอบคุณคุณแซนเป็นอย่างมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ <chuckles>
ที่พาพวกเราทัวร์แล้วก็ให้ความรู้อะไรใหม่ๆมาแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมเยอะมากๆเลยนะคะหมดเวลากันแล้วค่ะคุณผู้ชมครั้งหน้าพวกเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยละกันแต่ว่ารับรองว่าสนุกแล้วก็มีความรู้แบบนี้กันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้มาร์คคุณแซนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ